ดูเหมือนการเลือกตั้งอบต.ในครั้งนี้คนรุ่นใหม่จะให้ความสนใจกันอยู่ไม่น้อยนะครับนี่สะท้อนผ่านการที่ผู้สื่อข่าวเราได้เห็นภาพความตื่นตัวออกมาทำกิจกรรมรณรงค์ในหลายพื้นที่แล้วก็เสนอนโยบายเพื่อที่จะพัฒนาชุมชนของตัวเองครับหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มเด็กๆแล้วก็เยาวชนในจังหวัดลำพูนที่คุณเกษมแซ่กือได้ไปพูดคุยด้วยนะครับการเลือกตั้งอบต.ครั้งแรกในชีวิตพวกเขาหวังให้หน่วยงานท้องถิ่นเข้ามาช่วยพัฒนาในเรื่องใกล้ตัวแล้วก็อยากจะเห็นผู้บริหารที่เข้าใจบริบทของชุมชนครับ
อันนี้เป็นการวินิจฉัยคุณสมบัติของผู้เลือกตั้งเนี่ยครับ จะต้องมีจะอั้นจะอี้มี
การหยิบยกประเด็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ที่จะมีขึ้นวันที่
คุณสมบัติ
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ มาพูดคุยในวงสนทนา เป็นสิ่งที่กลุ่มเด็กและเยาวชนในจังหวัดลำพูนมักทำกันบ่อยครั้ง ก่อนตัดสินใจเลือกผู้สมัคร เพราะถือเป็นเรื่องใกล้ตัวและส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของชาวบ้านโดยตรง
สำหรับเยาวชนของจังหวัดลำพูนนะครับ ภาพรวมก็น้องๆเขามีความตื่นตัวมากขึ้นนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นที่ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ เพราะว่าบางครั้งเมื่อ เป็น เมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี้จะเป็นเรื่องขององค์การบริหารส่วนจังหวัดก็น้องๆอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นเรื่องของอบต.ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวมากขึ้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็หลายปีแล้วครับที่ไม่ได้มีการเลือกตั้งนะครับ ก็น้องๆเขามีความสนใจนะครับ แล้วก็ตื่นตัวเป็นพิเศษครับ
เยาวชนหลายคนให้ความเห็นว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอบต.ครั้งนี้ ไม่ได้ดูผู้สมัครแค่ผิวเผิน แต่ดูหลายอย่างประกอบทั้งนโยบายรวมถึงประวัติการทำงานที่ผ่านๆมา โดยหาข้อมูลจากหลายด้านประกอบก่อนการตัดสินใจลงคะแนน
ในการเลือกตั้งครับ เยาวชนต้องการเห็นในส่วนของสื่อโซเชียลมีเดียครับผมเข้ามามีส่วนร่วมในการ research ข้อมูลหาข้อมูลเนี่ยครับผมจะทำให้เราได้เห็นข้อมูลมากขึ้นเพราะว่าเยาวชนอ่ะพอขี่รถเห็นไปอ่ะเห็นแค่ป้ายคำสองคำใจถึงพึ่งได้ เราจะรู้ได้ไงครับว่าเขาพึ่งได้จริงไหมเขาไป search ดูใน Facebook ปรากฏว่าไม่มีข้อมูลอ้าวไม่รู้อ่ะ แต่อีกเบอร์หนึ่งมีข้อมูลครบนโยบายพร้อมเนี่ยครับผมเยาวชนก็เห็นในส่วนของมุมมองที่กว้างขึ้นมากกว่าป้ายไวนิลที่ติดอยู่ข้างทางใจถึงพึ่งได้
ผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดลำพูนเปิดเผยว่า จากการลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้านและกลุ่มคนรุ่นใหม่ มีความตื่นตัวทางการเมือง เพราะไม่มีการเลือกตั้งระดับอบต.มานาน เจ็ดถึงแปด ปี ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี เพราะเป็นการส่งเสริมประชาธิปไตย และเลือกตัวแทนเข้าไปดูแลรับใช้ประชาชนโดยแท้จริง
เยาวชนนะคะที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกเนี่ยครั้งนี้นะคะก็รู้สึกว่าเขามีความตื่นตัวกันนะคะว่าเหมือนกับว่าเป็นการแสดงพลังเนาะแล้วเด็กรุ่นใหม่อะค่ะเขาจะมีลักษณะที่ว่ามีความเป็นประชาธิปไตยนะคะแล้วก็อยากจะมามีส่วนร่วมนะคะทางการเมืองโดยเฉพาะการเลือกตั้งอะค่ะเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการชี้อนาคตของเด็กๆเหมือนกันนะคะเพราะว่าผู้สมัครที่เข้ารับการเลือกตั้งครั้งนี้เขาจะต้องไปปฏิบัติงานเนาะปฏิบัติหน้าที่ในการ ดูแลท้องถิ่นอีกตั้งสี่ปี
การเลือกตั้งอบต.จังหวัดลำพูนครั้งนี้มีทั้งหมด สิบเจ็ด แห่ง มีผู้สมัครนายกอบต.จำนวน ห้าสิบสอง คน และผู้สมัครสมาชิกอบต.สี่ร้อยแปดสิบหก คน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า เก้าหมื่นห้าพัน คน หลายฝ่ายมองว่า อบต.บางแห่งและบางเขตเลือกตั้ง กลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ อาจเป็นตัวชี้วัดผลแพ้ชนะได้ ถ้าหากผู้สมัครมีนโยบายที่โดนใจและเข้าถึงคนรุ่นใหม่ เกษม แซ่กือ ThaiPBS รายงาน